สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สองนะครับในการใช้โปรแกรม TurboWarp Desktop นะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับใช้งานแบบออฟไลน์ แล้วก็สามารถส่งไฟล์ออกเป็น exe ได้นะครับใน อี พี สอง นี้จะมาแนะนำวิธีการส่งออกเป็น exe ต้องมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เมื่อเราทำการสร้างงานนะครับเรียบร้อยแล้วก็ให้เซฟไฟล์นั้นนะครับลงเก็บไว้ที่คอมปกติก่อนนะครับ เมื่อเราเซฟไฟล์แล้วทีนี้เราจะต้องเรียกไฟล์นั้นขึ้นมาในโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะทำการส่งออกเป็น exe นะครับในที่นี้ผมได้เซฟไว้แล้วนะครับ ผมก็จะไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Package Project อ่า Package Project ตรงนี้ให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับมาเมนูนี้นะครับ Select Project นะครับ ซึ่งนะครับในการ Select Project นี้เราจะทำการ Choose File นะครับ ก็คือไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็จะไปที่ Choose File แล้วก็นะครับในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง T-Rex นะครับ เอส บี สาม นะครับ ซึ่งสร้างจาก Scratch สาม นั่นเองนะครับ ก็กด Open ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอกด Open ขึ้นมาให้เราเลื่อนหน้าต่างลงไปนะครับ มันก็จะมี Option นะครับ ก็คือตัวเลือกต่างๆ ว่าเราอยากจะกำหนดตัวเลือกอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ในที่นี้ก็ให้ใช้ค่า default ไปก่อนนะครับ ใช้ค่า default ไปก่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมี player option นะตัวนี้ก็ option อีกนะครับ เกี่ยวกับการเล่นนะครับ ใส่ title ชื่อนะครับชื่อเกมของเราเนี่ยนะครับ ชื่ออะไรก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ มีรูปไอคอนไหมนะครับ ถ้าเราจะใส่ไอคอนเวลาเวลาที่จะไปเปิดติดตั้งมันก็จะมีไอคอน ถ้าเราอยากใส่ไอคอนก็เอาภาพไอคอนใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนที่จะเปิดโปรแกรมให้มี loading ไหมนะครับ ก็คือให้มันให้มันมีแถบ loading กำลังโหลดแล้วค่อยเปิดขึ้นมาเนี่ยให้มันโชว์ไหมนะครับ อันนี้ทีนี้ก็ให้โชว์นะครับ เพื่อจะเพื่อได้เห็นว่ากำลังโหลดโปรแกรมอยู่นะครับ หรือจะใช้รูปภาพก็ได้นะครับอันทีนี้ผมจะใช้ค่า default ไปก่อนนะครับ ในการ control หรือว่าควบคุมนะครับ ค่า default ก็จะเป็น start project automatic นะครับ ก็คือเปิดโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการโชว์นะครับว่าอยากโชว์อะไรบ้างนะครับ เช่น โชว์ธงเขียวไหมในการควบคุมนะครับ เริ่มเล่น โชว์ stop ไหมโชว์โชว์ปุ่มหยุดเล่นไหมนะครับ โชว์ปุ่ม pause พักชั่วคราวไหม หรือว่าโชว์ full screen button control ไหมนะครับ อันนี้จะว่างไว้นะครับ ถ้าเราอยากให้โชว์แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาหมดนะครับ หรือเราจะใช้ค่า default ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ color ก็จะใช้ค่า default นะครับ input นะครับ ก็คือเรื่องของ cursor นะครับ จะกำหนดเองไหมนะครับ หรือใช้ cursor ที่เป็นค่า default ของโปรแกรม อันนี้ผมจะใช้ค่า default ทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็น นะครับเห็นภาพขั้นตอนกันนะครับ โอเคเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ environment นะครับมันก็จะมีถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับจะเป็นการส่งไฟล์ออกไปเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับก็คือเปิดแบบ stand alone ได้เลยนะครับหมายถึงเปิดเกมแบบเหมือนเปิดเว็บ แต่เป็นการเปิดเว็บแบบออฟไลน์นะครับเหมือนกับเปิดหน้าเว็บแล้วก็เล่นเกมเลยนะครับโดยไม่จำเป็นต้องอัปโหลดขึ้น host ก็ได้นะครับ อันที่สองก็คือ zip นะครับก็คือบีบอัดไฟล์นะครับ อันที่สามนะครับตัวนี้ที่เราต้องการก็คือ Electron Windows Application สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้ก็คือการส่งออก exe นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mac ตัวนี้ก็จะเป็นของ Linux นะฮะในทีนี้ผมก็จะเลือกเป็น Electron Windows Application นะครับ เพื่อจะส่งออกเป็นไฟล์ exe นะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ Package Name นะครับ จะเอาชื่อแพ็กเกจชื่ออะไรนะครับ มันก็คือมันจะเป็น zip ไฟล์นะครับทำเสร็จก็จะ zip ไฟล์เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็เลือกได้นะครับว่าจะให้เริ่มต้นเนี่ยนะครับ as Windows start with maximize window หรือ start in full screen ในที่นี้ผมจะเลือกให้เวลาเปิดเล่นนี้ให้เต็มจอเลยนะครับให้เล่นเต็มจอนะครับหรือจะเปิดแบบ Windows หรือจะเปิดแบบ Windows เต็มจอในที่นี้ก็ full screen นะครับผมจะเลือกตัวนี้นะฮะจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ พอเรากำหนดค่าทุกอย่างครบแล้วนะก็มาตัวนี้ครับ หรือจะดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ preview แปลว่าดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างหน้าตาเนี่ยมันจะมี loading แป๊บหนึ่งแล้วก็เกมของเราก็จะเริ่มเล่นนะอันนี้คือแพ็กเกจถ้าแพ็กเกจเสร็จมันจะได้แบบนี้ความหมายตัวอย่างนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะแพ็กเกจจริง ๆ ตรงนี้ครับ กดปุ่มแพ็กเกจตรงนี้นะครับ พอกดปุ่มแพ็กเกจตรงนี้มันก็จะเริ่มนะครับโหลดบื้อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับในครั้งแรกอาจจะนานนะครับ ตัวนี้ผมเคยแพ็คเร็วมันจะเร็วนะครับ ก็รอให้แถบแพ็กเกจเนี่ยมันเต็มนะครับ รอจนกว่ามันจะป๊อปหน้าต่างนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถามว่าไฟล์นี้จะเก็บไว้ที่ไหนนะครับชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนะครับผมได้เคยโหลดแล้วนะครับ ผมจะไม่ขอโหลดซ้ำนะครับ ก็คือได้ไฟล์นี้มาแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้ไฟล์ exe แล้วเราก็แตกไฟล์ครับทีนี้นะครับ ผมก็จะมาแตกไฟล์เลยนะฮะเนี่ยครับ T-Rex zip นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็แตกไฟล์ครับ กดกดโอเคครับอ่าตอนนี้มันมีโฟลเดอร์เดิมนะครับ ผมก็จะใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ให้มันทับโฟลเดอร์เดิมไปเลยโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้โฟลเดอร์แล้วนะครับเนี่ยโฟลเดอร์ตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะเล่นออฟไลน์ได้แล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วจะเห็นโฟลเดอร์อยู่ในนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี่นะครับ ไฟล์ทั้งหมดนะครับที่จะใช้ในการส่งคณะกรรมการนะครับ ถ้าไปแข่งศิลปหัตถกรรมก็นะครับก้อนนี้เลยนะครับโฟลเดอร์ T-Rex ทั้งก้อนเลยเนี่ยครับเอาโฟลเดอร์นี้ให้เขาเลยนะครับเขาก็จะไปเปิดดูด้วยนะครับ โดยไม่ต้องต่อเน็ต โดยไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ แค่เปิดโฟลเดอร์นี้เข้ามานะครับ แล้วก็มารันตัวนี้นะครับ trex dot exe นะตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นไอคอน default ของเขานะครับ เราไม่ได้ใส่รูปอื่นที่เป็นไอคอนที่เรากำหนดเอง ก็จะเป็นรูปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบเปิดให้ดูนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับก็จะเต็มจอเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดไซส์นะครับ ความกว้าง สี่ร้อยแปดสิบ คูณ สามร้อยหกสิบ มันก็จะขึ้นเป็นอัตราส่วนเต็มจอแบบนี้นะครับ ผู้ใช้ก็นะครับ หรือว่ากรรมการก็ทดสอบนะครับ เกมของเราที่สร้างจาก Scratch ได้แล้วนี่ครับง่ายมากๆเลยนะครับ เล่นแล้วมีสกอร์มีเสียงอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็พอจากจะออกจากโปรแกรมก็กดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ อี เอส ซี ก็ย่อลงมาแล้วก็มาปิดได้เลยโอเคนะครับ ถือว่านะครับโปรแกรมนี้ง่ายมากและก็สุดยอดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเล่นออนไลน์นะครับ โปรแกรมก็ติดตั้งออฟไลน์นะครับ ตอนที่จะทำ exe ก็ออฟไลน์ด้วยนะครับ ไปที่ไฟล์แพ็กเกจแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แนะนำ ก็จะได้ไฟล์นะครับ นี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะทำเป็น exe ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับ ยอดเยี่ยมมากและก็เร็วดีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เพี้ยนด้วยนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ